มาวินก.เอ๋ย
ก.ไก่
ขอไข่
ดาว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
ของอา
ขอคน
ของขาว
คอระฆัง
ข้างฝา
งองู
ไอ้ก้า
จอจาน
ไอ้ดี
ฉอชิง
จีดัง
ชอช้าง
อือ
ซอโซ่
ดังดี
ชอเชอ
ชูกัน
ยอหญิง
โถห้า
ดอชฎา ตอปาตัก
ของหัง
ฐอฐาน
ตาโต
โอเค ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ลอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา สอฤๅษีหนวดยาว รอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต จบแล้ว